นี่คือเวอร์ชั่นแปลเป็นภาษาไทยของบทความรีวิว Maruti Suzuki Baleno Delta ปี 2025 ที่คุณให้มาพร้อมปิดท้ายด้วยข้อความสำหรับ YouTube ครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราปี 2025 มาพร้อมกับความตื่นเต้นสำหรับผู้ซื้อรถในอินเดีย โดยเฉพาะในกลุ่มแฮชแบ็กพรีเมียม กับการมาถึงของ Maruti Suzuki Baleno Delta รถรุ่นนี้เป็นหนึ่งในแฮชแบ็กที่ขายดีที่สุดของประเทศ และเป็นที่รู้จักในด้านการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างดีไซน์ที่มีสไตล์ ฟีเจอร์ล้ำสมัยความประหยัดน้ำมัน และราคาที่เข้าถึงได้โดยรุ่น Delta ซึ่งอยู่เหนือกว่ารุ่นเริ่มต้นซิกมายังคงมอบความคุ้มค่าและตอบโจทย์ผู้ซื้อที่ต้องการความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและสไตล์โดยไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณสูงเกินไป ดีไซน์ภายนอกของ Baleno Delta ปี 2025 ดูสมัยใหม่และดึงดูดสายตายังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของแบรนด์ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมขนาดกว้างที่เชื่อมต่อกับไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ดีไซน์เฉียบถึงแม้จะไม่ได้มีลูกเล่นพรีเมียมเท่ารุ่นอัลฟาแต่ Delta ก็ยังคงดูหรูหราและสะดุดตาบนท้องถนน เส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวกันชนสีเดียวกับตัวรถและกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ช่วยเสริมความสปอร์ตล้อเหล็กขนาด 15 นิ้วพร้อมฝาครอบดีไซน์พิเศษถึงแม้จะไม่ใช่อัลลอยแต่ก็ดูลงตัวและใช้งานได้จริง เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร Baleno Delta ปี 2025 จะต้อนรับคุณด้วยพื้นที่กว้างขวางและสะดวกสบาย ไฮไลท์สำคัญของ Baleno คือความกว้างของห้องโดยสารและพื้นที่วางขาที่กว้างขวางสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง รุ่น Delta มาพร้อมเบาะผ้าคุณภาพดีโทนสีทูโทน และแผงแดชบอร์ดที่ออกแบบเรียบง่ายใช้งานสะดวก วัสดุภายในได้รับการปรับปรุงให้มีคุณภาพและความทนทานมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆ ในเรื่องอุปกรณ์อำนวยความสะดวก Baleno Delta ไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อมจอสัมผัส Smart Play Studio ขนาด 7 นิ้วรองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay มี Bluetooth USB และปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยเพื่อความสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังมีระบบกุญแจรีโมทเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้ารอบคันกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและเครื่องปรับอากาศแบบแมนนวลพร้อมช่องแอร์ด้านหลัง แม้ว่าจะไม่ได้มีจอขนาดใหญ่ 9 นิ้ว หรือกล้องรอบคันเหมือนรุ่นท็อป แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านสมรรถนะ Baleno Delta ปี 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน K-Series Dualjet ขนาด 1.2 ลิตร ให้กำลังประมาณ 89 แรงม้า และแรงบิด 113 นิวตันเมตร เครื่องยนต์นี้ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มนวล ประหยัดน้ำมัน และความทนทานผู้ซื้อสามารถเลือกระหว่างเกียร์ธรรมดา 5 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ AMT พลัสเบาเกียร์ตอบสนองไว และทัศนวิสัยที่ดีทำให้ขับง่ายโดยเฉพาะในเมือง และยังคงให้ความประหยัดน้ำมันในช่วง 20-22 กิโลเมตร ลิตรซึ่งถือว่าประหยัดมากในกลุ่มแฮชแบ็กพรีเมียม เรื่องความปลอดภัยก็ได้รับการพัฒนา รุ่น Delta มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่ระบบ ABS พร้อม EBD เซนเซอร์ถอยหลัง ESP พร้อม Hill Hold Assist สำหรับรุ่น AMT จุดยึดเบาะเด็ก ISOFIX และตัวเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยโครงสร้างรถถูกปรับปรุงให้แข็งแรงขึ้น มอบความมั่นใจมากขึ้นในการขับขี่ การขับขี่และการควบคุมถูกออกแบบมาให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคง ช่วงล่างดูดซับแรงสะเทือนได้ดี เหมาะกับสภาพถนนในอินเดียพวงมาลัยเบาและควบคุมง่ายในเมือง แต่ยังคงมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง เหมาะทั้งสำหรับการขับในเมืองและการเดินทางไกลเป็นครั้งคราว ในแง่ราคา Baleno Delta นับว่าคุ้มค่าอย่างมากอยู่กึ่งกลางระหว่างรุ่นเริ่มต้น Sigma และรุ่น Zeta ที่หรูหรากว่ามอบฟีเจอร์ครบในราคาที่ไม่สูงจนเกินไป เหมาะสำหรับครอบครัวคนชั้นกลาง คนทำงานรุ่นใหม่ หรือแม้แต่ผู้ซื้อรถครั้งแรกที่ต้องการรถพรีเมียมที่ใช้งานได้จริง โดยรวมแล้ว Maruti Suzuki Baleno Delta ปี 2025 คือรถแฮชแบ็กที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ที่ทันสมัยห้องโดยสารกว้างขวางเครื่องยนต์เชื่อถือได้ความประหยัดน้ำมันและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวัน ถึงแม้รุ่นสูงกว่าจะมีเทคโนโลยีมากกว่า แต่ Delta คือรุ่นที่สมดุลที่สุดทั้งด้านราคาและความคุ้มค่า และยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มแฮชแบ็กพรีเมียมของอินเดีย ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากเรา คุณอยากให้ผมทำแพ็กเกจชื่อเรื่องและคำอธิบาย YouTube ภาษาไทยสำหรับบทความนี้ด้วยไหมครับ